ต้องยอมรับครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย super shoe ตัวท็อปของค่าย Puma อย่างเจ้า Puma Diviate Nitro Elite เนี่ยในรุ่น หนึ่ง และรุ่น สอง เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของนักวิ่งมากเท่าที่ควรนะครับ แต่กลับกันครับในรุ่นที่ สาม ครั้งนี้นะครับ Puma ได้มีการอัปเกรดครั้งสำคัญ เรียกได้ว่าเป็นการก้าวกระโดดมาก ๆ ของทาง Puma นะครับทำให้เจ้า Puma Diviate Nitro Elite สาม เนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับ super shoe จากแบรนด์ดัง ๆ ได้อย่างไม่เขินอายอีกต่อไปครับ และคลิปนี้ครับคือคลิป Full Review ของเจ้า Puma Diviate Nitro Elite สาม ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้คุณอยู่กับ JAY RUNS นะครับ และคลิปนี้นะครับเราอยู่กับรองเท้าคู่นี้เลยครับ Puma Diviate Nitro Elite เวอร์ชันสาม ครับ ต้องยอมรับนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของนักวิ่งมาก เพราะค่อนข้างมี character ที่เฉพาะตัวและมีความนุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ แต่กลับกันครับในเวอร์ชันสาม ที่มีการอัปเกรดมาเนี่ยต้องยอมรับกันจริง ๆ ว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของทาง Puma เลยทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยสามารถเข้ามาทัดเทียมรองเท้า super shoe จากแบรนด์ดัง ๆ ได้อย่างไม่เขินอายอีกต่อไปนะครับ โดยเจ้า Puma Diviate Nitro Elite ในรุ่นที่ สาม นี้ครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่อนข้างมากแทบจะทุกๆ ส่วนของตัวรองเท้าเลยทำให้รองเท้าคู่นี้วิ่งสนุกขึ้นใส่สบายมากยิ่งขึ้น และยังคง character ความเป็น Puma ไว้อย่างครบถ้วนนะครับ โดยจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ตัว Stack Height ของตัวรองเท้ากันก่อนเลยครับ Stack Height ของรองเท้าคู่นี้นะครับบริเวณส้นเท้าเนี่ยให้มาเต็มๆเลยครับที่ สี่สิบมิลลิเมตรปลายเท้าคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับทำให้ drop ของรองเท้าคู่นี้นะครับอยู่ที่ drop แปดมิลลิเมตรครับ โดยน้ำหนักคู่นี้นะครับในไซส์ แปดจุดห้า ยู เอส ซึ่งผมชั่งจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น super shoe ที่ค่อนข้างเบาเอามากๆ ถ้าจะหา super shoe ที่เบากว่านี้ ก็คงจะเป็นแค่ตัว Asics Metaspeed Sky Paris แล้วแหละที่เป็น super shoe ที่แบบเราหาซื้อกันได้ง่ายๆ และมีน้ำหนักเบากว่าคู่นี้นะครับ ซึ่งถือว่าตรงนี้ทำออกมาได้ดีมาก รีดน้ำหนักออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ โดยในส่วนของหน้าผ้าเนี่ยทาง Puma นะครับใช้เป็นเทคโนโลยีเป็นหน้าผ้าแบบ Ultra Weave นะครับ ก็คือเป็นหน้าผ้าเหมือนตัวเดิมนั่นแหละเป็น Ultra Weave นะครับ โดยหน้าผ้าตัวนี้เนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยถ้าเราจับดูเนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มมากนะครับ และค่อนข้างเป็นหน้าผ้าที่ค่อนข้างเป็นทรงเลย ถ้าเราเห็นเนี่ยคือแบบเป็นทรงมากกดลงไปก็ยังดูแบบเออยังเป็นทรงค่อนข้างดีนะครับ และแน่นอนครับหน้าผ้า Ultra Weave มีการระบายเจาะรูระบายอากาศมารอบตัวมากๆนะครับทำให้การระบายอากาศของหน้าผ้าตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าหายห่วงครับไม่มีอะไรต้องกังวลเรื่องการระบายอากาศเลยนะครับ มาต่อกันในส่วนของความกระชับของหน้าผ้า upper ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าเป็นหน้าผ้าที่ให้การล็อกกระชับเท้าที่ค่อนข้างดีมากคู่หนึ่งในตลาดเลยนะครับ ตัวผ้า Ultra Weave เนี่ยสามารถโอบกระชับเข้ากับรูปเท้า ฟอร์มเข้ากับรูปเท้าได้เราค่อนข้างดีนะครับ เป็นรองเท้าที่ให้ fitting ที่ค่อนข้างดีเลย แล้วผมรู้สึกว่า มันใส่สบายมากกว่ารุ่น หนึ่ง และรุ่น สอง ค่อนข้างเยอะนะครับ รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันบีบๆนิดนึงแต่กับตัว สาม เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ค่อนข้างสบายมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ช่วงบริเวณ toe box ตรงเนี้ยก็คือมันจะมีพื้นที่เหลือนิดนึงเนาะจะไม่ได้แบบมันอาจจะดูแบบเรียวๆอ่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่า toe box ตรงนี้ไม่ได้มีอาการแบบบีบปลายเท้ามากนะครับมันทำให้ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวมใส่สบายมากยิ่งขึ้นกับหน้าผ้าตัวนี้เนาะในส่วนของ heel counter เนี่ยเป็น heel ที่ผมว่าค่อนข้างเป็น structure เลยถ้าเทียบกับรองเท้า super shoe หลายๆคู่นะครับค่อนข้างแข็งเลย แล้วก็มีการบุช่วง heel counter บุเป็นผ้าแบบผ้าสักหลาดนะครับค่อนข้างนุ่มเลย แล้วก็ heel counter ตัวนี้เนี่ยนอกจากมันบุนุ่มมาแน่นอนมันให้ความสบายในการสวมใส่นะครับและแน่นอนล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีมากนะครับไม่มีอาการส้นหลุดส้นยกอะไรเลยในคู่นี้เนาะต่อมานะครับในส่วนของตัว power tape ตัว power tape เนี่ยผมต้องตั้งข้อสังเกตมานิดนึงว่า เขาใส่มาทำไมหรอ คือในรุ่นก่อนหน้านี้ Puma บอกว่า power tape เนี่ยใส่มาเพื่อเสริมการ support บริเวณนั้นๆเนาะแต่กับคู่นี้ ผมรู้สึกว่ามันใส่มาทำไมหรอ power tape คือไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เกิดการ support มากขึ้นจาก power tape เลย ผมรู้สึกว่าการ support การโอบกระชับเท้า ความกระชับของหน้าผ้าเนี่ยมันมาจากตัวผ้าล้วนๆครับมันไม่ได้มาจากไอ้ power tape ตรงเนี้ย เออคือไม่รู้ว่าเอาออกจริงๆเอาออกไปก็ได้อะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ power tape มันมาช่วยอะไรนะครับในจุดนี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับ มาต่อกันในส่วนของลิ้นรองเท้าลิ้นเนี่ยมาแบบ เป็นแบบเออคือมันดูเหมือนเย็บใช่ป่ะแต่มันไม่ได้เย็บนะ คือมันไม่ได้มีการเย็บติดข้างในนะเออแต่แบบอย่างเงี้ยพอวางเงี้ยมันดูเป็นทรงมากเลย แล้วก็มีการเจาะรูระบายอากาศตรงลิ้นมาให้ด้วย ถ้าเห็นอ่าก็ทำให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงโลโก้ Deviate Nitro Elite สามเนี่ยจะแบบบุนุ่มมาให้เป็นแบบวงกลมเล็กๆ ช่วงบริเวณช่วงบนที่เราผูกเชือกเนาะก็เพื่อเป็นการลดแรงกดของเชือกบริเวณหลังเท้านั่นเอง ซึ่งจุดนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ลิ้นเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบฟองน้ำนิดนึง แล้วก็ผิวสัมผัสของผ้าด้านในลิ้นตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันให้ผิวสัมผัสที่ค่อนข้างดีเลย มันแบบมันเนียนมากอะช่วงแบบผิวสัมผัสด้านในของตัวลิ้นอะเอออันนี้ชอบมากทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ลิ้นอันนี้แน่นอนไม่ได้มีการเเย็บติด แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาว่าแบบลิ้นมันซ้ายขวาเนาะเพราะแบบอ่ะขนาดอย่างเงี้ยผมใส่อย่างเงี้ยมันยังไม่ไปไหนเลยเออตรงเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ในส่วนของเชือกรองเท้าและระบบร้อยเชือกเนาะเชือกรองเท้าเนี่ยให้มาผมถือว่า พี่จะให้มายาวไปไหน เออคือเชือกให้มายาวมากๆจริงๆ คือรัด runner loop แล้วอ่ะก็ยังรู้สึกว่าเชือกมันยาวเกินไปอยู่ดีนะครับ ก็ลดลดความยาวเชือกนิดนึงนะครับ Puma มันมันยาวไปบางทีมันเกะกะ แล้วก็เป็นเชือกที่ผมว่ารัดทบเดียวอยู่ ไม่จำเป็นต้องสองทบนะครับ อยู่หมัดเลย แล้วก็ระบบร้อยเชือกแน่นอนครับเป็นเป็นแบบเจาะรูปกติ ไม่ได้เป็นระบบแฟนซีอะไร เพราะฉะนั้นการไล่เชือกในรองเท้าคู่นี้ผมว่าไล่เชือกได้ง่ายเนาะซึ่งเออผมชอบระบบร้อยเชือกเงี้ยบางคู่มันแฟนซีเกินไปแล้วเวลาเราแบบเราเอ่อเรียกว่าอะไร adjust มันอะแล้วมันแบบมัน adjust ยากมันทำให้เสียเวลาในการใส่รองเท้านะครับในส่วนของ midsole ของเจ้า Nitro Elite สามนะครับต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากทาง Puma เลยนะครับโดยเขา นำวัสดุที่เรียกว่า Aliphatic ที พี ยู เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกของทางแบรนด์เนาะและในวิธีการผลิตเนี่ยนอกจากเขาจะใช้ Aliphatic ที พี ยู แล้วเนี่ยเขายังใช้กระบวนการผลิตตัวโฟมตัวนี้เนี่ยในรูปแบบเดียวกันกับตัวโฟม Lightstrike Pro Evo นะครับจากทาง Adidas เลย ก็คือถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเรานึกถึงแผ่นขนมปังหนึ่งแผ่นครับนั่นคือโฟมหนึ่งแผ่น แล้วเวลาเขาจะเอาเอาโฟมตัวนั้นมาใช้อะเขาจะเอาแค่ตรงกลาง ซึ่งเขาบอกว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดของโฟมเนาะอืมเอามาใช้ในคู่นี้นะครับ ซึ่งตรงตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ และแน่นอนครับ Nitro Foam รอบนี้เป็น Aliphatic ที พี ยู ครับ และมาพร้อมกับเจ้า Power Plate ซึ่งเป็นแผ่นคาร์บอนเต็มผืนนะครับ และ character ครับเมื่อเปลี่ยนโฟมครับ character ย่อมเปลี่ยนไปเนาะโดยในรุ่น หนึ่ง รุ่น สองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว Nitro Elite ของทาง Puma เนี่ยจะค่อนข้างมี character ที่นุ่มและยวบค่อนข้างยุบเยอะเลยแหละแล้วถึงจะคืนตัวเนาะแต่กลับกันครับในเจ้าตัวนี้ครับเมื่อเปลี่ยนโฟมครับ Nitro Foam เนี่ยในรอบนี้กลับมาเนี่ยมี character ที่นุ่มค่อนข้างนิดเดียวเลยและค่อนไปทาง firm นะครับมีความ responsive ของตัว midsole ที่ค่อนข้างสูงเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อเนาะใน part ของ performance นะครับว่าเป็นไงบ้าง ในส่วนของพื้น outsole ครับพื้น outsole เนี่ยแน่นอน Puma ต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยี Puma Grip ครับและ Puma Grip แน่นอนครับ ดีที่สุดในตลาดแล้วแหละ ผมว่าในเรื่องของการยึดเกาะไม่ว่าจะเป็นพื้นเปียกพื้นแห้ง ยึดเกาะได้ดีมากๆ และก็ในแง่ของความทนทานเนาะคู่นี้วิ่งมาแล้วมา สี่สิบห้า โล ผมไม่เห็นว่ามันสึกตรงไหน ยกเว้นพี่เสือที่ลอกไป ซึ่งตรงพี่เสือที่ลอกไปนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นสีเนาะสีเคลือบ เพราะฉะนั้นมันก็จะลอกไปตั้งแต่ครั้งแรกที่วิ่งแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรเนาะ เพราะเป็นสีเคลือบแล้วไงมันก็ลอกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอาโซตัวนี้ผมว่าสอบผ่านมาก โดยหลังจากผมเอาเจ้า Puma Diviate Nitro Elite สาม นะครับไปวิ่งทดสอบประมาณ สี่สิบห้า โลเนาะแทบเรียกได้ว่าในทุก session ที่ผมใช้ในการ training เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า feeling โดยรวมนะครับของเจ้าโฟม Nitro Foam ในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างที่บอกไปในตอนแรกเนาะว่าเจ้าโฟมตัวนี้เนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ย Nitro Foam เราจะค่อนข้างคุ้นชินกับความที่มันนุ่ม แล้วมันยุบค่อนข้างเยอะ จนบางคนรู้สึกว่ามันยวบกันไปด้วยซ้ำรวมถึงตัวผมเองนะครับแต่กลับกันครับมาในรอบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความนุ่ม แต่ว่ามันค่อนไปทางแน่น firm เลยแหละ มันไม่ได้นุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน firm ขนาดไหน ผมรู้สึกว่ามันแอบ firm กว่า Lightstrike Pro นิดนึงด้วยซ้ำนุ่มน้อยน้อยกว่า Lightstrike Pro ด้วยซ้ำเออนั่นทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมว่ามันมีการ responsive ที่ค่อนข้างดีมาก ให้แรงดีดแรงเด้งส่งที่ผมถือว่าค่อนข้างจัดจ้านมากในการทำความเร็วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยหลังจากเอาไปวิ่งประมาณ ยี่สิบ โลแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันนุ่มขึ้นนิดนึง ผมว่ามันโฟมมันจะเริ่มเข้าตัวสักผ่าน ยี่สิบ โลไปแล้วแหละเออกำลังนุ่มเพิ่มนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นนุ่มยุบอยู่ดี ซึ่งตรงนี้ผมถือว่าดีแล้ว โดย character ของมันอย่างที่บอกไปนะครับ มีแรงดีดเด้งส่งที่ดีในย่านความเร็วเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราลงช่วงปลายเนี่ยผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ทำความเร็วแล้วลงช่วงปลายเท้าเนี่ยมันเราจะได้ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงมากจากรองเท้าคู่นี้นะครับ และผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยแผ่นคาร์บอนเนี่ยมัน มันแข็งกว่ารุ่นเดิมหรือเปล่า เพราะว่าโฟมเนี่ยผมรู้สึกจับดูแล้วมันก็มีความนุ่มของมันอยู่นุ่มและสู้มือนะครับ แต่ว่าพอใส่อะผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมันค่อนไป firm จัดเลยอะเออก็อาจจะเป็นเพราะตัวแผ่นคาร์บอนด้วยที่อาจจะแบบค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับในตัวนี้ ใน pace ทั่วไปที่เอาไปวิ่งเนี่ย pace เอ่อ let's say easy pace ผม ห้าครึ่งถึง หกแล้วเนี้ยถามว่าเป็นไงบ้างกับคู่นี้ ผมยังรู้สึกว่าช่วง pace ทั่วไปเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว้าวกับมันมาก ถามว่าทำไม เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอ character มันค่อนข้างนุ่มแน่น firm แล้วเนี่ยแล้วมัน firm กับเจ้า Adios Pro สามเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยนวลเท้าผมเท่าไหร่ในการวิ่งที่ slower pace เนาะเออใน pace ทั่วไป pace easy อย่างเงี้ยผมคือรองเท้ามันก็ถามว่ามี character ที่เด้งไหมแน่นอนครับ มันคือ super shoe เนาะเพราะฉะนั้นคุณวิ่งที่ pace ไหนอ่ะมันก็มีแรงเด้งส่งอยู่แล้วแหละเออแต่แค่รู้สึกว่าความนวลเท้าในช่วง pace ทั่วไปอ่ะผมยังรู้สึกว่ามันยังมีตัวอื่นในตลาดที่ถ้าเป็น super shoe นะมันยังมีตัว super shoe ตัวอื่นในตลาดที่เฮ้ยไปวิ่ง pace ช้าๆแล้วมันรู้สึกผมรู้สึกสบายกว่าเจ้าตัวนี้แล้วกัน อืมก็เลยไม่ได้รู้สึกเอ่ออะไรมากกับมันในช่วง pace ช้าๆนะแต่กลับกันครับพอเอารองเท้าคู่นี้เนี่ยไปทำความเร็ว ซึ่งความเร็วที่ผมทดสอบเนี่ยก็ตั้งแต่แน่นอน pace สามไล่ลงมาถึงประมาณสี่ครึ่ง ซึ่งเป็นเอ่อ race pace ผมเนาะสี่ครึ่ง ถามว่าเป็นไงครับ ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่ตอบสนองได้ดีมากๆในย่านความเร็ว เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกมากๆ ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งสนุก ยิ่งสับยิ่งสนุกจริงๆครับกับรองเท้าคู่นี้ ผมรู้สึกว่าตัวโฟมเนี่ยมันไม่มีเวลาเราวิ่งเร็วแล้วตบลงไปเนี่ยจังหวะยุบของตัวโฟมเนี่ยมันแทบไม่มีเลยครับ แล้วพอมันไม่ยุบเยอะมันไม่ยุบเลยเนี่ยผมว่ามันตอบสนองได้ค่อนข้างไวพอทันทีที่เท้าเราลงพื้นเนี่ยมันดีดกลับแล้วส่งเราไปข้างหน้าทันทีเนาะแม้ว่ามันจะมี rocker แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กลิ้งส่งเราขนาดนั้น จะเป็นลักษณะที่ตบแล้วไปมากกว่า มันจะไม่ได้แบบตบแล้วกลิ้งแบบนี้ ผมรู้สึกตบแล้วไป ซึ่งอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยใครชอบแบบแนว Racing Flat เมื่อก่อนนิดนึงอะไรเงี้ยเอออาจจะรู้สึกชอบมันมากๆด้วยซ้ำกับรองเท้าคู่นี้เนาะแล้วผมรู้สึกอีกว่าเวลาเราวิ่งแล้วแบบความเร็วเราลอยลำแล้วอะแบบสมมุติวิ่ง race pace แบบ steady pace เป็น race pace ไปเลยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอความเร็วลอยลำอะมันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างประหยัดแรงเราแบบจัดๆเลยอะคือตบแล้วไปตบแล้วไปคือไปได้เรื่อยๆจริงๆ แล้วยิ่งเร่งยิ่งมันยิ่งเร่งยิ่งสนุกจริงๆ กับรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโดยรวมแล้วกับรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างกลมกล่อมเอามากๆในทุกๆ element ของมัน แต่ถามว่าเฮ้ยมันต่อให้ผมบอกว่ามันวิ่งเร็วแล้วมันสนุกเนี่ยถามว่ามันมันเด้งกว่า super shoe คู่อื่นในตลาดไหม ตรงนี้เป็นจุดที่ผมค่อนข้างผิดหวังนิดนึงกับรองเท้าคู่นี้แล้วกัน คือตอนแรกอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือโฟมใหม่เนาะ Aliphatic ที พี ยู อะคือแบบเออมันคือโฟมใหม่ได้ยินแบบคนนู้นคนนี้บอกเออมันแบบมันดีขึ้นมากๆอะไรเงี้ย แต่พอมาใส่อะครับ คือจริงอยู่ครับว่าย่านความเร็วมันวิ่งสนุกมากๆ คือในแง่ของ super shoe อะครับ มัน check box ทุกข้อเป็นรองเท้าที่เบา หน้าผ้าดีโฟมดีดเด้ง เกาะได้ดี คือมัน checklist ได้ทุกข้อของ super shoe ที่มันควรจะเป็นจริง ๆ แต่ถามว่ามันโดดเด่นกว่าคู่อื่นในตลาดไหม ตรงนี้คือจุดที่ผมผิดหวังครับ เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้มันเป็นรองเท้าที่ดีดเด้งจัดก็จริง วิ่งความเร็วสนุกมากๆก็จริง แต่ผมยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่โดดเด่นกว่ารองเท้า super shoe คู่อื่นในตลาด ผมยังรู้สึกว่ามันจะยังอยู่แบบกลางๆเนาะเออคือ เป็นก้าวกระโดดของ Puma ที่เมื่อก่อนเอาอาจจะแบบไม่ค่อยหยิบมันด้วยซ้ำหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยสนใจมันด้วยซ้ำแต่มาวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะจะกลับมาสนใจมันมากยิ่งขึ้นจริงๆแหละ แต่ถามว่ามันแบบมันว้าวอ่ะชาวบ้านไหมก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไม่ได้ว้าวกว่าชาวบ้าน ผมว่ามันอยู่ในประสิทธิภาพที่เทียบเคียงได้กับรองเท้า super shoe ในตลาดแทบทุกแบรนด์เลยตอนนี้อืมถามว่ามีคู่ไหนที่ผมรู้สึกว่ามันผมรู้สึกวิ่ง แล้วผมรู้สึกเออทำความเร็วแล้วสนุกกว่าคู่นี้ไหมแน่นอนครับมีครับ Asics Metaspeed Sky Paris คือหนึ่งในนั้น เออผมยังรู้สึกว่าตัวนั้นเนี่ยผมเอามาทำความเร็วแล้วผมรู้สึกสนุกกว่าคู่นี้ และคู่นั้นเมื่อเอาไปวิ่งช้า ผมก็ยังรู้สึกว่าเออผลมันแบบนวลเท้ากว่ามันแบบสบายเท้ากว่าเจ้าตัวนี้ด้วยซ้ำเนาะถามว่าความมั่นคงเนี่ยของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าเจ้า Puma Diviate Nitro สามเนี่ยคือถ้าเราดูทรงอ่ะมันก็เป็นทรง super shoe ทั่วๆไปอ่ะมันก็จะแบบแคบๆหน่อยเนาะอืมก็เป็น super shoe ที่ผมรู้สึกว่ามีความมั่นคงที่อยู่ในเกณฑ์แบบปานกลาง ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมั่นคงจ๋ามากนะ เพราะยังรู้สึกว่าแบบเวลาเรายืนหรือแบบวิ่งช้ามันยังมีแบบ อาการส่ายๆโยกๆอยู่ แล้วก็เวลาแบบวิ่งแล้วแบบเข้ายูเทิร์นหรือโค้งที่แคบมากๆ ผมยังรู้สึกว่าผมต้องเกร็งข้อเท้าช่วยอยู่นิดนึงเนาะกับเจ้าตัวนี้นะครับ ในส่วนของ sizing ครับของเจ้า Puma Diviate Nitro Elite สามเนี่ยผมรู้สึกว่าคู่นี้ใส่ตรงไซส์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องบวกไซส์หรือลดไซส์แต่อย่างใดครับ สามารถตรงไซส์ได้เลย โดยสรุปครับสำหรับเจ้า Puma Diviate Nitro Elite เวอร์ชันสามนะครับ ต้องยอมรับจริงๆครับว่านี่คือการอัปเกรดครั้งสำคัญแบบก้าวกระโดดมากๆของทาง Puma เนาะจากที่เราเห็นรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง แล้วแบบเออมันก็เฉยๆไม่ได้อะไรมากเฮ้ยพอมารุ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับ super shoe คู่อื่นในตลาดแล้วแหละ แม้ว่ามันยังอาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นกว่าชาวบ้านก็ตามนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งในย่านความเร็วได้สนุกมากที่สุดในตลาดคู่หนึ่งเลยแหละเออคือเป็น character ที่แบบไปได้เรื่อยๆ ยิ่งอัดยิ่งหนุกแบบสับขามันสนุกมากๆนะครับกับเจ้าคู่นี้ ถามว่ามันเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครบ้างครับ แน่นอนครับมันเหมาะกับนักวิ่งขาแรงมากๆ ใครอยากเอาไปทำความเร็ว ใครอยากเอาไปล่าถ้วยรางวัล ผมว่าเหมาะมากๆกับเจ้ารองเท้าคู่นี้ แต่กลับกันครับมันอาจจะไม่เหมาะมากนักกับแบบแน่นอนนักวิ่งหน้าใหม่ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใส่คาร์บอนอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คือใครที่อยากหา super shoe เนี่ยที่แบบวิ่งเร็วก็ได้วิ่งช้าก็ดี ผมยังรู้สึกว่าคู่นี้ มันวิ่งช้าสำหรับส่วนตัวแล้วกันวิ่งช้าเอาไปวิ่ง pace ช้าๆ slow แบบ easy pace เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันมีคู่อื่นในตลาดที่ มันวิ่งสบายกว่า อย่างเช่น Adios Pro สาม หรือในตระกูลของ Metaspeed Paris ซึ่งผมผมรู้สึกว่าพวกนั้นน่ะมันนวลเท้ากว่าเจ้าคู่นี้เนาะอืมก็สำหรับเจ้า Puma Diviate Nitro Elite สาม นะครับ ก็จำหน่ายแล้วในราคาที่ถือว่าค่อนข้างดีมาก ต้องยอมรับว่า Puma ตั้งราคามาดีมากๆนะครับในคู่ในรอบนี้เนาะในราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็หาซื้อได้แล้วนะวันนี้ก็ที่ร้าน Puma Store ทุกสาขานะครับ Puma Online Store และร้านจำหน่ายรองเท้าชั้นนำทั่วประเทศเนาะส่วนร้านไหนจะมีสีอะไรบ้างก็ลองเข้าไปเช็คกันดูได้เนาะตอนนี้เห็นเข้ามาน่าจะ สาม สาม สี่สีป้าถ้าจำไม่ผิดมีสีนี้ มีสีส้ม มีสีม่วง แล้วก็มีอีกสีที่เป็นสี Marathon เนาะเออสีสีนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับ ชอบสีไหนกันบ้างครับ ส่วนใครลองคู่นี้แล้วนะครับ มีความเห็นยังไงบ้าง ก็มาฝากคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเนาะและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JAY RUN ไว้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งที่ที่เราจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะส่วนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย